ดีไซเนอร์ตัวน้อยตอนที่หนึ่ง ตู้เสื้อผ้าวิเศษของนานา นานาเป็นเด็กหญิงตัวน้อยวัย สามถึงสี่ ขวบ ที่รักการแต่งตัวสวยๆเป็นชีวิตจิตใจ ทุกเช้าเธอจะวิ่งไปที่ตู้เสื้อผ้าของคุณแม่ บางวันเธอก็หยิบผ้าพันคอของคุณแม่มาโพสท่า เหมือนนางแบบมืออาชีพ หรือไม่ก็เอาเสื้อเก่าๆตัวใหญ่ของพี่ชายมาใส่ แล้วทำเป็นชุดราตรีฟูฟ่องของตัวเอง เย็นวันหนึ่งขณะที่นานากำลังเล่นซ่อนแอบอย่างสนุกสนาน เธอวิ่งไปเปิดตู้เสื้อผ้าเก่าแก่บานหนึ่งที่บ้าน ทันใดนั้น ตู้เสื้อผ้าก็เปล่งแสงวิบวับเหมือนประกายดาวนับพัน ประตูตู้ขยับเองช้าๆ แล้วมีเสียงนุ่มนวลดังขึ้นว่า เด็กน้อยผู้รักแฟชั่น เข้ามาสิ แล้วจะได้เห็นโลกแห่งเสื้อผ้าวิเศษ นานาตาโตด้วยความตื่นเต้นหัวใจเต้นตูม ตามเธอรีบก้าวเข้าไปในตู้โดยไม่ลังเล ทันทีที่เข้าไป เธอก็หล่นลงไปบนกองผ้าสีสวยนุ่มฟู เหมือนก้อนเมฆที่แสนอบอุ่น มีชุดกระโปรงหลากสีสันลอยวนอยู่รอบๆตัวเธอ ทั้งกระโปรงบานฟูฟ่องเสื้อมีระบายหมวกน่ารัก รองเท้าแวววาวเต็มไปหมด นานาหัวเราะคิกคัก ด้วยความสุข ว้าว นี่มันดินแดนในฝันของฉันเลย แต่ในขณะที่เธอกำลังเพลิดเพลินกับการมองดูเสื้อผ้าวิเศษ เธอก็สะดุดเข้ากับผ้าลายจุดผืนหนึ่ง ล้มตูมลงไป กองเสื้อผ้าที่อยู่รอบๆ ก็กลายเป็นภูเขากลิ้งทับนานา จนหัวโผล่ออกมาเหมือน ลูกชิ้นผ้า ก้อนกลม กลมน่ารัก สิ่งนี้ทำให้นานาหัวเราะคิกคักไม่หยุด และในใจเธอก็รู้สึกว่า นี่แหละ คือการผจญภัยครั้งใหม่ที่จะเปลี่ยนเธอให้เป็น ดีไซเนอร์ตัวน้อย ผู้สร้างสรรค์ ดีไซเนอร์ตัวน้อยตอนที่สอง เมืองแห่งเส้นด้าย เมื่อเดินต่อไปนานาพบประตูรุ้งยักษ์ที่ถักทอจากเส้นด้ายนับพัน เธอก้าวผ่านและเข้าสู่เมืองมหัศจรรย์แห่งเส้นด้ายเมืองนี้ไม่เหมือนที่ไหนเลย จักรเย็บผ้าเดินได้ส่งเสียง จอโกกจอโกก กรรไกรเต้น ระบำตัดอากาศดัง ฉับ ฉับ ด้ายหลากสีบินไปมาเหมือนผีเสื้อ นานายืนตะลึง โห ที่นี่มันเหมือนรันเวย์ในฝันเลย ทันใดนั้น เส้นด้ายสีฟ้า ตัวเล็กๆกระโดดเข้ามาทัก สวัสดี ฉันชื่อฟิวฟ้า ด้ายเวทมนต์เอง แล้วมันเผลอพันตัวนานาไว้แน่น จนเธอกลายเป็นซูชิได้ นานาหัวเราะเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่า ฟิวฟ้าปล่อยฉันก่อนสิ ด้ายฟิวฟ้าตกใจหน้าแดงรีบคลายพันพร้อมหัวเราะคิก คิกเสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังไปทั่วเมือง ฟิวฟ้าพานานาเที่ยว ผ่านร้านขายผ้าสีรุ้ง เป็นภูเขา ผ่านแม่น้ำไหม ที่ระยิบระยับเหมือนกระจก ผ่านหอคอยรองเท้าเต็มไปด้วยรองเท้าหลากสี ฟิวฟ้ากระซิบว่า อีกไม่นานจะมีการประกวดออกแบบเสื้อผ้าแฟนตาซี ใหญ่ที่สุดในเมือง นานา ถ้าอยากเป็นดีไซเนอร์จริงๆ ต้องเข้าร่วมนะ นานาตาโตด้วยความตื่นเต้น มองเสื้อผ้าและวัสดุรอบๆแล้วคิดในใจ ใช่เลย ฉันจะลองออกแบบชุดของฉันเองให้ได้ มุกตลก นานาถูกพันด้ายจนกลายเป็นซูชิได้ เดินโยกไปมากันไกลเต้น จนสะดุดล้มทับกันเป็นกอง ข้อคิด โลกใหม่เต็มไปด้วยความสนุก แต่การจะเป็นดีไซเนอร์ ต้องกล้าเริ่มต้นลงมือทำ ดีไซเนอร์ตัวน้อยตอนที่สาม การประกวดเสื้อผ้าแฟนตาซี นานาตื่นเต้นมาก เธออยากออกแบบชุดที่สวยที่สุดในโลก ฟิวฟ้ากระโดดรอบๆ นานา เราจะทำชุดอะไรดีนะ นานาเดินไปที่ร้านผ้าสีรุ้ง ฉันอยากได้ผ้าที่เหมือนปีกผีเสื้อ เธอบอกเจ้าของร้านที่เป็นด้ายสีชมพู ตัวใหญ่ใจดีชื่อพิมพ์ ฟิวฟ้าช่วยนานาเลือกผ้าที่นุ่มฟู เหมือนปุยเมฆ และผ้าที่แวววาวเหมือนดาว ว้าว สวยจังเลย นานาพูด กลับมาที่บ้านนานา เริ่มวาดรูปชุดของเธอฟิวฟ้า ช่วยถือดินสอและไม้บรรทัด ชุดนี้ต้องมีปีก และมีดอกไม้ด้วย นานาบอก เย็บ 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 นานาตั้งใจเย็บชุดของเธอจากเย็บผ้าตัวเล็กๆ ในเมืองชื่อแจ็ค มาช่วยส่งเสียง จ๊อกก จ๊อกก ให้กำลังใจ ในที่สุดชุดแฟนตาซีของนานาก็เสร็จ มันมีปีกผีเสื้อสีรุ้ง และดอกไม้ที่ทำจากด้ายระยิบระยับ สวยงามมาก วันประกวดมาถึง ผู้คนมากมายมารวมตัวกันที่ลานกว้าง นานาตื่นเต้นจนหัวใจเต้นตึกตัก ฟิวฟ้ากระโดดให้กำลังใจ เพื่อนเพื่อนดีไซเนอร์ตัวน้อยคนอื่นๆ ก็เอาชุดสวยๆของตัวเอง มาโชว์ มีชุดเจ้าหญิง ชุดอัศวิน และชุดสัตว์วิเศษ ถึงคิวนานา เธอเดินขึ้นเวทีอย่างมั่นใจ พร้อมกับชุดปีกผีเสื้อสีรุ้งที่เธอออกแบบเอง ทุกคนปรบมือให้เกรียวกราว นานาไม่ได้รางวัลชนะเลิศ แต่เธอมีความสุขมากที่ได้ทำในสิ่งที่รัก และได้เห็นทุกคนยิ้มกับชุดของเธอ เธอรู้ว่าเธอจะเป็นดีไซเนอร์ที่ยอดเยี่ยม ดีไซเนอร์ตัวน้อย ตอนที่สี่ เพื่อนใหม่ ดีไซเนอร์รุ่นจิ๋ว หลังจากโชว์บนรันเวย์นานา เดินลงเวทีด้วยรอยยิ้มกว้าง เธอรู้สึกภูมิใจกับชุดผีเสื้อหัวฟูที่เธอออกแบบมา ทันใดนั้น เธอได้เจอเพื่อนใหม่สุดแปลกประหลาด แต่ก็น่ารักสุดๆ ปักปักเข็ม หมุดตัวเล็กที่ชอบพูดเสียงจิ๋ว ปักปัก ทุกครั้งที่ช่วยยึดผ้า ซิปปี้ ซิปขี้อายที่เวลาหัวเราะทีไรจะรูดเอง ซื้อดดดด ดังลั่น โบโบโบ สีชมพูที่บินได้คอยหมุนรอบๆนานาเหมือนผีเสื้อ เพื่อนใหม่เหล่านี้ตื่นเต้นมาก เมื่อเห็นนานาออกแบบชุดผีเสื้อหัวฟูสำเร็จ พวกเขาตะโกนพร้อมกันว่า นานา มาทำทีมดีไซเนอร์กับพวกเราสิ นานายิ้มตาหยี จริงเหรอ งั้นเรามาเป็นทีมแฟชั่นรุ่นจิ๋วกันนะ ทันใดนั้น ฟิวฟ้าก็พาเพื่อนๆไปยังเวิร์กช็อปเวทมนต์ ที่นั่นเต็มไปด้วยผ้าหลากสี เครื่องประดับวาววับ และรองเท้าเป็นภูเขาทุกคนช่วยกันออกแบบชุดใหม่ให้กับนานา ปักปักช่วยกลัดผ้าอย่างคล่องแคล่วซิปปี้ ค่อยๆรูดเสื้อผ้าเข้าที่ด้วยเสียงหัวเราะ ซื้อดด โบโบบิน มาแปะโบน่ารักตรงกลางอกเสื้อ ผลงานออกมาเป็นชุดเจ้าหญิงสายรุ้งกระโปรงพองฟู ระบายระยิบระยับรองเท้าวิบวับ เหมือนดวงดาวนานาลองใส่ แล้วหมุนตัวหนึ่งรอบ ทุกคนหัวเราะดีใจ ซิปปี้พูดเสียงอายอายว่าชุดนี้สวยจนรูดไม่ลงเลย นานาลองใส่ชุดใหม่ แต่โบโบบินมาแปะโบ เพิ่มจนตัวเธอเต็มไปด้วยโบเหมือน ต้นคริสต์มาสเดินได้ ซิปปี้หัวเราะจนรูดตัวเองปิดเปิดเป็นจังหวะเหมือนดีเจ เปิดเพลง การเป็นดีไซเนอร์ไม่จำเป็นต้องทำงานคนเดียว ทีมเวิร์กและเพื่อนที่ดีจะช่วยให้ผลงานออกมาสวยและสนุกยิ่งขึ้น ดีไซเนอร์ตัวน้อย ตอนที่ห้า เวิร์กช็อปแฟชั่นสุดเหวง หลังจากหัวเราะกันจนท้องแข็งซิปปี้ก็รูดตัวเองปิด เปิดเป็นจังหวะสนุกสนุกเหมือนดีเจ เปิดเพลงแดนซ์นานา และเพื่อนเพื่อนเต้นตามกันอย่างสนุกสนาน ปัก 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 ปักกระโดดไปมา เรามาออกแบบชุดเต้นรำสุดป่วนกันดีกว่า ฟิวฟ้าหมุนตัวเป็นเกลียวอย่างเห็นด้วย นานาตื่นเต้นมาก เยี่ยมเลย งั้นเรามาเริ่มกันเลย เธอหยิบผ้าสีสดใสออกมามากมาย ทั้งผ้าลายจุดผ้าลายทาง และผ้ากลิตเตอร์วิบวับ ปักปักรับหน้าที่กลัดผ้า แต่เขากลับกลัดผิดกลัด ถูกผ้าเลย พันกันยุ่งเหยิง เหมือนใยแมงมุมยักษ์ ซิปปี้พยายามรูดซิปชุดให้เข้าที่ แต่เขากลับหัวเราะ ซื้อดด จนซิปหลุดออกจากชุดไปติดอยู่บนหัวของนานา โบโบเห็นเขาก็หัวเราะคิกคัก บินไปรอบๆนานาแล้วเอาโบสีสันสดใสมา แปะเพิ่มบนชุดที่ยังไม่เสร็จ จนชุดดูฟูฟ่องเหมือนก้อนเมฆหลากสี ฟิวฟ้าเห็นเพื่อนเพื่อนวุ่นวาย ก็รีบเข้ามาช่วย เขาใช้ด้ายสีฟ้าพันรอบผ้าที่ยุ่งเหยิง จัดการให้เข้าที่เข้าทางอย่างรวดเร็ว นานาหัวเราะออกมา โอ้โห ชุดเต้นรำของเรากลายเป็นชุดที่แปลกที่สุดในโลกเลย เธอหยิบกรรไกรวิเศษมาตัดแต่งส่วนที่เกินออกไป ในที่สุดชุดเต้นรำสุดป่วนก็เสร็จสมบูรณ์ มันมีซิปอยู่ตรงแขน มีโบห้อยระย้าเต็มไปหมด และกระโปรงก็พองฟูไม่เท่ากัน นานาใส่ชุดแล้วเริ่มเต้นรำอย่างสนุกสนาน เพื่อนเพื่อนทุกคนปรบมือและเต้นตาม ปักปักกับซิปปี้เต้นคู่กันอย่างตลกขบขัน โบ โบบินวน เป็นวงกลม การเป็นดีไซเนอร์ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเสมอไป ความสนุกและความคิดสร้างสรรค์ต่างหากที่สำคัญที่สุด ดีไซเนอร์ตัวน้อยตอนที่ หก แฟชั่นโชว์ กลางเมืองเวทมนต์ วันหนึ่งนานาได้รับจดหมายเชิญพิเศษ เรียนดีไซเนอร์ ตัวน้อยนานา ขอเชิญร่วมงานแฟชั่นโชว์กลางเมืองเวทมนต์ นานารีบวิ่งไปหาเพื่อนๆ ดูนี่สิ เราได้รับเชิญไปงานแฟชั่นโชว์ในเมืองเวทมนต์ ซิปปี้ ปักปักฟิวฟ้า และโบโบต่างกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ เราต้องออกแบบชุดที่วิเศษที่สุดสำหรับงานนี้ นานาพูดอย่างกระตือรือร้น ปักปักพยักหน้า เห็นด้วยฟิวฟ้า และโบโบต่างบินวนรอบๆอย่างสนุกสนาน นานาและเพื่อนๆ เตรียมอุปกรณ์ออกแบบทั้งผ้าสีรุ้งด้ายวิบวับ และกระดุมที่เปล่งแสงระยิบระยับ พวกเขาพร้อมสำหรับการเดินทางสู่เมืองเวทมนต์แล้ว เมื่อมาถึงเมืองเวทมนต์ทุกอย่างก็สว่างไสวไปด้วยแสงระยิบระยับ ตึกรามบ้านช่อง เป็นประกาย ผู้คนแต่งกายด้วยชุดที่สวยงามแปลกตา นานาเห็นนางฟ้าตัวน้อยกำลังสวมชุดที่ทำจากกลีบดอกไม้เรืองแสง เธอได้ไอเดีย เราจะทำชุดที่เปล่งประกายเหมือนดวงดาว กลับมาที่เวิร์กช็อปนานา เริ่มวาดแบบชุดฟิวฟ้า ใช้ด้ายวิบวับทอผ้าที่เปล่งประกายเหมือนกาแล็กซี สิบปี รับหน้าที่ติดซิปวิเศษที่สามารถรูดเปิดปิดเองได้ ปักปักก็ช่วยกลัดกระดุมรูปดาวเล็กๆอย่างประณีต โบโบบินวนรอบๆ แล้วติดโบเรืองแสงสีรุ้งลงบนชุด ทำให้ชุดดูฟูฟ่องและมีชีวิตชีวามากขึ้น เสร็จแล้ว นานาอุทานชุดราตรี เปล่งประกายเหมือนดวงดาวในยามค่ำคืน มันสวยงามและมีมนต์ขลังที่สุด ที่งานแฟชั่นโชว์นานาเดินออกมาพร้อมชุดดวงดา ระยิบระยับ ทุกคนปรบมือและส่งเสียงชื่นชม นานาและเพื่อนเพื่อนรู้ว่าความสวยงามที่แท้จริงของแฟชั่นไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบ แต่อยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์และมิตรภาพที่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ ดีไซเนอร์ตัวน้อยตอนที่ เจ็ด เมืองผ้า ลูกไม้แสนหวาน นานาและเพื่อนๆ ได้รับคำเชิญพิเศษจากฟิวฟ้า คราวนี้เราจะไปผจญภัยที่เมืองผ้าลูกไม้แสนหวานกัน เมื่อเดินทางไปถึงทุกคนตะลึงทันที เมืองทั้งเมืองเต็มไปด้วยผ้าลูกไม้ขาวฟูฟ่องเหมือนวิปครีมบนเค้ก ตึกสูงสูงคล้ายกับคัพเค้กโรยน้ำตาล แม่น้ำสายไหม ไหลเอื่อยๆ หอมหวาน เหมือนวานิลานานา กระโดดดีใจ โอ้โห ที่นี่สวยเหมือนขนมเลย นานาและเพื่อนๆ ได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานแฟชั่น ขนมหวานลูกไม้ นานา เลือกใช้ผ้าลูกไม้สีขาว เนื้อบางเบา ตัดเป็นชุดกระโปรงชั้นๆ ปักปักช่วยติดลูก ปัดเล็กๆ จนดูเหมือนเกล็ดน้ำตาลซิปปี้รูดเสื้อที่ประดับด้วยโบเล็กๆ สีชมพูพาสเทล โบโบบินไปแปะโบบนหมวก ทำให้หมวกดูเหมือนคัพเค้กแสนหวาน ชุดออกมาเป็นเจ้าหญิงลูกไม้วิปครีม นานาลองใส่ชุด แต่กระโปรงฟูลูกไม้ฟูเกินไป จนเธอติดอยู่ตรงประตูออกไม่ได้ ต้องให้ซิปปี้ช่วยรูดหดเล็กลง ปักปักกลิ้ง ตกลงไปในถ้วยคัพเค้กจริงๆ โผล่ขึ้นมาพร้อมหน้าที่เต็มไปด้วยครีม เมื่อถึงเวลาโชว์บนเวทีเมือง ทั้งเมืองหอมหวานไปด้วยกลิ่นวานิลลา นานา เดินออกมาพร้อมชุดลูกไม้วิปครีม ทุกก้าวเหมือนมีน้ำตาลโรยลงมา เด็กๆในเมืองตะโกนดีใจ น่ารักเหมือนตุ๊กตาขนมเลย นานายิ้มแก้มป่องเธอรู้แล้วว่าแรงบันดาลใจแฟชั่นสามารถมาจากทุกสิ่ง แม้แต่ของหวานแสนธรรมดา ดีไซเนอร์ตัวน้อย ตอนที่ แปด เมืองกีฬาสุดมัน ฟิวฟ้าพานานา และเพื่อนๆมาถึง เมืองกีฬาสุดมัน ทันทีที่ก้าวเข้ามานานาก็ตาโต เมืองนี้เต็มไปด้วยสนามกีฬาหลากหลาย สนามฟุตบอลมีประตูเป็นโครงได้ สนามบาสเกตบอล มีลูกบอลเด้งได้เอง ลูกกรีธาเป็นผ้าสีแดงสดที่วิ่งแล้วมีประกายไฟ และยังมีสเกตบอร์ดลอยฟ้าวิ่งไปมา นานาตื่นเต้นจนนักกระโดดหมุนตัว ที่นี่มันสนุกเหมือนสวนสนุกเลย นานาได้รับเชิญให้ร่วมงานแฟชั่นโชว์กีฬาประจำเมือง เธออยากลองทำชุดที่ทั้งสวยและคล่องตัว ปักปักติดผ้าสีฟ้าสดใส เป็นเสื้อแขนสั้นแนบตัว ซิปปี้รูดกางเกงกีฬาขาสั้นให้พอดีเป๊ะ โบโบช่วยแปะริบบิ้นเล็กๆไว้ที่รองเท้า ทำให้ทุกก้าวดูมีแสงวิงวิง นานาเพิ่มแจ็คเก็ตบางเบาตกแต่งด้วยลายสายฟ้า ผลงานออกมาเป็นชุดนักวิ่งสายรุ้งที่ดูสดใสและทะมัดทะแมง นานาลองวิ่งโชว์ แต่รองเท้าที่โบโบติดริบบิ้นเยอะเกินไป ทำให้เธอล้มกลิ้ง เหมือนลูกบอลมนุษย์ สิบปี รูดกางเกงเร็วเกินไปจนกางเกงวิ่งหนีไปเอง ต้องวิ่งตามเก็บกันวุ่นวาย วันโชว์แฟชั่นนานาเดินออกมาพร้อมชุดกีฬาเธอโชว์ท่า วิ่งเร็วพริบตา วิ่งไปบนลู่แดงจนประกายไฟระยิบระยับ เสียงเชียร์ดังสนั่น สุดยอด ชุดนี้ทั้งสวย ทั้งใช้ได้จริง นานายิ้มภูมิใจเธอเข้าใจว่าแฟชั่นไม่จำเป็นต้องแค่สวย แต่ควรเหมาะกับการใช้งานด้วย การออกแบบที่ดีคือการผสมผสานความสวยงามเข้ากับความสะดวกสบาย แฟชั่นเท่ากับความงาม บวกการใช้งาน ดีไซเนอร์ตัวน้อยตอนที่ เก้า เมืองเจ้าหญิงสี่ฤดูกาล นานาและเพื่อนๆเดินทางมาถึงเมืองเจ้าหญิงสี่ฤดูกาล ทันทีที่ก้าวเข้ามา พวกเขาก็เห็นเมืองที่แบ่งเป็นสี่ส่วนชัดเจน แต่ละส่วนมีสีสันและบรรยากาศที่แตกต่างกัน มุมแรกคือ ฤดูใบไม้ผลิที่เต็มไปด้วยดอกไม้บานสะพรั่ง และผีเสื้อบินว่อน นานาคิดว่าชุดฤดูใบไม้ผลิต้องเป็นชุดที่เบาสบายและมีชีวิตชีวา มุมที่สองคือ ฤดูร้อนที่มีแสงแดดสดใสและชายหาดสีทอง นานาหยิบผ้าสีฟ้าสดใสขึ้นมา ชุดฤดูร้อนต้องเป็นชุดที่สดชื่นเหมือนน้ำทะเล มุมที่สามคือ ฤดูใบไม้ร่วงที่มีใบไม้สีส้มสีแดงและสีเหลืองปลิวว่อนนานา ใช้ผ้าสีอบอุ่นมาตัดเย็บชุดฤดูใบไม้ร่วงที่ดูนุ่มนวลและอบอุ่น มุมสุดท้ายคือ ฤดูหนาวที่ปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลนและมีเกล็ดหิมะตกลงมา นานาเลือกผ้าขนสัตว์นุ่มๆมาทำชุดฤดูหนาวที่ดูฟูฟ่องและอบอุ่น ขณะที่นานากำลังทำชุดฤดูหนาว สิบปีก็รูดผ้าคลุมหิมะเล่น แต่รูดเร็วเกินไปจนผ้าคลุมหิมะปลิวไปคลุมปักปักจนมิด ปักปักกลายเป็นก้อนหิมะกลิ้งได้ โบโบอยากช่วยตกแต่งชุดฤดูใบไม้ผลิ แต่ติดโบเยอะเกินไป จนนานาดูเหมือนพุ่มไม้เดินได้ที่มีโบสีชมพูเต็มไปหมด ในที่สุดก็ถึงเวลาแฟชั่นโชว์ นานาเดินออกมาพร้อมกับชุดดอกไม้แห่งแสงที่มีกลีบดอกไม้โปร่งแสงพลิ้วไหวราวกับมีชีวิต และชุดระลอกคลื่นแห่งแสงอาทิตย์ที่ผ้าพลิ้วไหวราวกับคลื่นทะเลที่สะท้อนแสงแดดระยิบระยับ ตามมาด้วยชุด ระบำใบไม้ที่มีผ้าหลายชั้นซ้อนกันเหมือนใบไม้ที่กำลังร่วงหล่น และชุดเกล็ดน้ำแข็งระยิบระยับ ที่มีผ้าคลุมปักด้วยคริสตัลน้ำแข็งที่ส่องประกายวิบวับ ทุกคนปรบมือให้ดังลั่น ชุดของนานาสวยและมีเรื่องราวมากเลย นานายิ้มภูมิใจ เธอเข้าใจแล้วว่าแฟชั่นไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่คือการถ่ายทอดเรื่องราวและความรู้สึก ชุดที่ดีคือชุดที่สวยงามและมีความหมาย ดีไซเนอร์ตัวน้อยตอนที่ สิบ เมืองเวทมนต์แฟชั่นโชว์ใหญ่ นานาและเพื่อนๆเดินทางมาถึงเมืองสุดท้ายของพวกเขา เมืองเวทมนต์แฟชั่นโชว์ใหญ่ ฟิวฟ้าบินวนไปมาอย่างตื่นเต้น ทุกคน ปีนี้จะมีงานแฟชั่นโชว์เวทมนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเส้นด้าย นานาพึมพำด้วยความกังวล โชว์ใหญ่แบบนี้ เราจะทำได้ไหมนะ ปักปักกระโดดขึ้นลงอย่างร่าเริง ทำได้สิ พวกเรามีทีมที่เก่งที่สุดแล้วนี่ ซิปปี้รูดตัวไปมา ใช่ ถึงจะมีฮาฮาหลุดหลุดบ้าง แต่เราจะทำให้ดีที่สุด นานาใช้เวลาคิดอยู่นาน เธอปิดตาลง และนึกถึงการผจญภัยที่ผ่านมาทั้งหมด ทั้งเมืองลูกกวาดเมืองกีฬาและเมืองเจ้าหญิงสี่ฤดูกาล เธอตัดสินใจสร้างชุดเวทมนต์แห่งมิตรภาพที่รวบรวมความทรงจำจากทุกที่ เพื่อนๆของนานาช่วยกันอย่างเต็มที่ ปักปักใช้ปากของเขาหนีบเข็มและกลัดผ้าอย่างตั้งใจ ส่วนซิปปี้ก็รูดซิปทุกส่วนให้พอดีเป๊ะ แต่ก็มีเผลอซื้อโดดดังไปหนึ่งครั้งจนทุกคนหัวเราะ โบโบบินวนไปมาอย่างรวดเร็ว เพื่อติดโบดอกไม้พาสเทลลงบนชุดอย่างประณีต เธอยังเพิ่มกลิตเตอร์เล็กๆ เพื่อให้ชุดดูวิ้งขึ้นไปอีก ในค่ำคืน งานแฟชั่นโชว์ เวทีเวทมนต์ถูกสร้างขึ้นกลางท้องฟ้า ยามค่ำคืน แสงไฟหลากสีส่องประกาย ระยิบระยับราวกับดวงดาวนับพัน ทุกคนในเมืองต่างมารวมตัวกันเพื่อชมการแสดงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อถึงคิวของนานา เธอเดินออกมาอย่างมั่นใจ พร้อมกับชุด เวทมนต์แห่งมิตรภาพ ที่เธอและเพื่อนๆสร้างขึ้นทุกก้าว ที่เธอเดินกระโปรงลูกไม้ก็เปล่งประกายอ่อนๆ และรองเท้าสีรุ้งก็ส่องแสงวิบวับ โบดอกไม้บนชุดหมุนนวล เหมือนมีลมพัดเบาๆ และเสื้อคลุมระยิบระยับ ก็ปล่อยประกายเกล็ดหิมะเล็กๆ ตกลงมาอย่างนุ่มนวล เสียงปรบมือ และเสียงเชียร์ดังสนั่นไปทั่วทั้งเมือง กรรมการคนหนึ่ง ลุกขึ้นยืน และพูดด้วยรอยยิ้มว่า นี่คือแฟชั่นที่ไม่ใช่แค่สวยงาม แต่ยังเต็มไปด้วยหัวใจ และเรื่องราว มิตรภาพของพวกเธอทำให้เสื้อผ้าชุดนี้มีชีวิตจริงๆ นานาน้ำตาคลอด้วยความดีใจ เธอหันไปหาเพื่อนๆ และพูดด้วยเสียงสั่นเครือ เราทำได้แล้วด้วยกัน เธอเข้าใจแล้วว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการได้ทำสิ่งที่รักร่วมกับเพื่อนๆที่ดีที่สุด
ช่วยติดตามผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะได้ไม่พลาด